สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะ มื้อนี้มินตาสิมาเว้าหน่อยหนึ่ง เออ สาเหตุที่อ่า คนที่ถามมาคอมเมนต์มาว่า เป็นหยังมินตาคือบ่ บ่กลับเมืองไทยเนาะ มื้อนี้มินตาสิมาเว้าสู่พี่น้องฟัง สาเหตุที่คือ รอเอาอ่าบัตร เอ ที เอ็ม ของลูกสาวเนาะ มื้อนี้ก็ไปเอามาแล้วเนาะ ได้แล้วเนาะ มีแต่ว่า มื้ออื่นเนาะ มื้ออื่นสิเอาไปฝากน้ำปุยเนาะ เพราะว่ามินตาก็สิกลับมื้ออื่นเนาะ <coughs> เพราะว่าการที่เฮ็ดบัตร เอ ที เอ็ม เนาะ มันจะเอ่อ โดนบ่คืออยู่เมืองไทยเนาะ แล้วก็มีอีกธนาคารหนึ่งก็เฮ็ดมื้อนี้ได้มื้อนี้เนาะ บ่พอบ่พออ่าครึ่งชั่วโมงดอกเนาะ มีธนาคารหนึ่ง แต่ว่าแต่ละธนาคารมันบ่คือกันเนาะ ก็คืออันนี้เราต้องได้รอเนาะ สองอาทิตย์เนาะ พอดีมื้อนี้ก็เต็มสองอาทิตย์แล้ว มื้อนี้ก็ไปเอามาแล้วเนาะ แล้วก็สิเอาไปให้ลูกเนาะ ให้ลูกไปตั้งเองเนาะ ไปตั้งอยู่ธนาคารเองเนาะ นี่แหละที่อ่าสาเหตุที่มินตา เป็นหยังคือยังรออยู่ เป็นหยังคือบ่กลับเมืองไทยเนาะ ลูกก็บ่ได้อยู่นำแล้วเนาะ แล้วก็ นี่แหละที่อ่าได้ท่าเนาะ ท่าเอาบัตร เอ ที เอ็ม ท่าจนได้แล้ว มื้อนี้ได้มื้อนี้แล้วไปเอามาแล้วเนาะ มีแต่ว่ามื้ออื่น มื้ออื่นเดินทางแล้วก็สิเอาไปฝากให้ลูกอยู่นำปุ๋ยเนาะ อืม บัดนี้ แตงโมก็ทุบหอยเรียบร้อยแล้ว สิไปอ่อมหอยเนาะ ไปอ่อมหอยแล้วก็อ่า ไปหาซื้ออันผักอีเลิศ ผักอีเลิศก็บ่มีเนาะ เราก็ใส่เท่าที่เรามีหยังเราก็ใส่เนาะ ที่จริงเราอ่อมใส่ผักอีเลิศเนาะ เห็นเขาเจ้าอ่อมใส่ผักอีเลิศแซ่บอยู่ ตำข้าวเบื่ออิหยังมาใส่เนาะ อืม ตำข้าวเบื่อมาหยังมาใส่นำ แต่ว่าอันนี้เราบ่มีเราก็บ่ใส่เนาะ เราก็มีแนวใดที่เรามีเราก็ใส่แต่แนวนั้นเนาะ บัดนี้เราสิมาเฮ็ดกับข้าวนะคะ อันนี้ก็ดังไฟท่าอยู่แล้ว <laughs> ดังไฟท่าอยู่แล้ว บัดนี้เราสิมาตำเครื่อง ตำเครื่องเราก็มีบักพริก แล้วก็หอมแดงหน่วยหนึ่ง แล้วก็อันหัวกระเทียมเนาะ มาอ้อมหอยหอยบักใหญ่ๆพี่น้อง อ้าโถเบิ่งดูหอยใหญ่บ่
หอยนั่นใหญ่
<laughs> หอยใด
อู้เดือดจ้องเถอะ
เอาเอามาผัดจักหน่อยหนึงกัน
สูตรข่อยเด้อนั่น
สูตรแตงโมบ่ค่อยเฮ็ด ว่าบ่ผัดแล้วมันบ่หอมว่าซั่น บ่
กระทะเหล็กเร็วทำกระทะเหล็ก
หอยหอยน้อยๆซื่อๆบ่ได้ใหญ่ดอก หอยใหญ่น่ะบ่บ่มี มีแต่หอยน้อยๆเอาอันอยู่อยู่อยู่หนองปลาเฮามีหอยบ่
นี่ หอยปากกว้าง อืม
บ่ไปงมหอยไป นี่สิไปงมไกลอยู่ทางใดเนาะอยู่ใกล้ๆนี่ก็มี <laughs> อยู่ใกล้ๆนี่ก็มี
แล้วห้องหอยอันนั้นนะหอยหอยหอยนั่นก็หอยแตด
หอยแตดบ่ แล้วเฮาไปงมไปมื้อนี้
บ่มีที่บ่มีน้ำมันที่กินโอ้อันนั้นหมดแล้ว
จีนเฮ็ดเบิดแล้วบ่
อืมกินเห็ดหมดแล้ว
<laughs> จีนเฮ็ดน้ำแห้งเบิดแล้วบ่
อืม
เอ้า
อ้อมหอยแบบบ่มีอีเลิศบ่มีอีหยังอืม
อ้อมใส่มะเขือหัวสิไคร้หัวกระเทียมหอมแดงเนาะ แค่นี้ก็พอแล้วเนาะ มันแซ่บอยู่แล้ว คนมันแซ่บมันก็ต้องแซ่บ
อืม
แม่นบ่
คอยเบิ่งซื่อ
อืม
ๆวันนี้ฉันแค่รู้นะวันนี้ฉันไม่เป็นเชฟแล้วนะ
บ่เป็นเชฟแล้วบ่มื้อนี้
อืมค่ะ
อ๋ออันนี้แบบสไตล์ของเฮาเองพี่น้อง สูตรของเราเองนะจ๊ะ
สูตรมินตา
สูตรแตงโมบ่ค่อยเฮ็ด ล้างครกบัดนี้
น้ำนั่งครกมันแซ่บ
อันนี้เฮาก็ตำเครื่องใส่เนาะ ใส่อัน อ่า มีแป้งนัวมีเกลือนำแล้ว เนาะ อันนี้เฮาข้าวเบื่อครึ่งถ้วย
ไม่มันบ่เบื่อ
เข้ามา
อะไรบ่ เออเสียบถึงมอง
เสียบถึกถึกนี่บ่ อันนี้ก็ใส่เลย ใส่ใส่บ้านเฮาล่ะลืมไปเนาะมันไกลโพด ให้มันเหนียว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 พี่น้อง น่ะมันบ่ได้ลายเด้เข้าน่ะ มันพอดีเลย
เอ๊ะเมื่อกี้อันอันบ่มาผสมน้ำที่ เขานะมันก็บ่เปื่อยเลยนะทุกคนเนาะอ้อมหอยบ่เป็นอู้บ่ได้เรื่อง
เปื่อย เฮาก็ใส่น้ำตัวอันนี้มันบ่ได้ติดกันเด้เขาอ่ะ
มันเทเลยบ่
ใส่ใส่บ่นี่
ไปหาซื้ออีอันอีเลิศบ่ได้
บ่มีอีเลิศ
อืม มีอีเลิศ
ใส่อีกบ่ ใส่หมดแล้ว
ไม่มีอีเลิศ
พอแล้วล่ะ
อืม
ที่จริงว่าเอาน้ำใส่แล้วก็เอาข้าวเบื่อข้าวอันที่หั่นไอ้พริกเครื่องข้าวตำหั้นนะ
เอ้ยเครื่องเขาก็คั่วก็ไม่ถึงหอมเนี่ย เกลียดมาก เองของเขาเบื่อผม
บ่มีผักอีเลิศเนาะเสียดายเนาะผู้ใดมีเนี่ยเอามาฝากแหน่
ไปตอง เลือกเอาเอาอีตอง
มันก็น่าอยากเยี่ยมเอี้ยเฮ็ดกับตัวอย่างนี้
ฮะ
อยากเยี่ยมเอี้ยไหม
ยิ้มหาย
หญ้าอันนั้นนะมันออกดอกน้อยๆแดงเหลืองๆหั้นนะบ่รู้
เออมันอยู่ไส
ไปหาเก็บมา มี
ข้อยสิกินฝีมืออ่อมหอยสูตรมินตาแซ่ต้น
สูตรเจ้าหั้นแหละบ่ค่อยเฮ็ดน่ะ ปลาหมอปิด ไปหาเก็บผักชีผักหอมมาหยังใส่ เนาะ
ว่าคืองะแท้งะว่า
มันก็งะตัว ใส่น้ำปลาร้าน้ำปลาแดก ปลาแดกนิดนึง โอ้ยนิดนึงนี่ ใส่ไปเลย ไม่เป็นไร ยิ่งใส่เยอะยิ่งอร่อยนะคะ โอ้ยแดด แดดส่องตาแล้วบัดนี้ เสียเสียเสียอีกอย่างหนึ่งหอยมันน้อยแล้วก็บ่มีผักอีเลิศเนาะ ถ้ามีผักอีเลิศแล้วก็มันแห้งแซ่บแล้วก็ผักเน่าเด้ถ้าเห็นเขาเจ้าอ้อมก็ใส่ผักเน่านำ มื้อเช้าก็ไปตลาดล่ะไปหาซื้อผักอีเลิศป๊าดโถผักอีเลิศบ่มีพี่น้องอยู่อยู่ลาวเฮาน่ะ บ่มีผักอีเลิศ ก็เลยบ่ได้ใส่
ใส่ เบิ่งดูเอี้ย
อุ้ยหอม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  อ้ายามันคือแซ่บแท้บ่ทันกินก็แซ่บแล้ว
ก็ต้ม
<laughs> เอาสิข้างหน้าบ่หรือบ่ออมหอยอ้อ แม่นเนาะ
ข่อยอ้อมหอยบ่เป็นเด้อข่อยมีแต่อันนั้น
นี่
ข่อยบ่มักแบบข่อยบ่สร้างออมน่ะ
ใกล้จะสุกแล้ว โอ้ยเสียดายกินข้าวเจ้าเนาะ
ข้าวเหนียวเนาะเขาอ้อมหอย
อืม ข้าวเหนียวเอาไปอุ่นเอามาอุ่นไป
โอ้ยเขาจนกินเบิดเลย
หึ
ใส่อันแม่อุ่นกับอันข้าวเจ้า
บ่
เงืดคนแต่กินแล้วบ่ดังไฟมันก็ไฟดับตัวไฟดับ
เอ้ยตั้งบ่เอาไฟแห้งเจ้าซีมเบิ่งแม่จะว่าบ่แซ่บอ่ะ
อ้าวถูกแต่ถูกว่า
สูตรใหม่เนาะ
แล้วเบิ่งความทุกข์ของข่อยนี่เบิ่งอันนี้มันก็หักเบิดโอ้
หักบ่แล้วไปเดี๋ยวกินข้าวแล้วไปหาซื้อ
ไม่มีตังค์
เฮาเฮากินสองคนซื่อเฮาซิมใส่ช้อนใหญ่เลยก็บ่เป็นหยังหรอกเนาะ
อ้า
แซ่บบ่
ลวกปาก
ข้อยว่าแล้วแซ่บเสียดายมันบ่มีอันผักอีเลิศซื่อๆดูดให้เบิ่งดิดู
อีบ้าคนนอนสิดูดได้บ่ เหี้ยนะเขาว่า
เป่า เอาเป่า เป่าไหม
กินเลยกัดกินเลย หอมประเด็นเนาะ คือสร้างงานเสียง
โอ้ยท้องห้องแล้วพี่น้องเอ้ย
เอ้ยเมื่อวานบ่ได้กินข้าว
อืมอร่อยมาก
ดูได้บ่
อืมแซ่บแห้งพี่น้อง
ดูได้อยู่ติ
ดูได้อยู่ ดูบ่ได้เขาสิดูให้กิน
ไปสุกแล้ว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  สุกแล้วเธอ
คุณน่าอยากกินแล้วเด้ติดสีมือแล้วเด้วันเนี้ย ว่าบ่แซ่บบ่
เออมันเข่ามันหลาย
อืมเขาตั้งเฮ็ดเหนียวๆแบบนี้นะ ถ้าน้ำหน่อยก็เอาน้ำใส่หน่อยนึง เนาะ
พอแล้ว เขาอ้อมด้วยเขาไม่ได้ต้ม
อืม อร่อยมากเลยพี่น้อง
เขาออมนะเขาไม่ได้ต้มหอยนะ เขาไม่ได้แกงนะ ใส่หนิ
นิดนึง พอดีน้ำฟดแล้วก็ปรุงเลย เสียดายบ่มีบ่มีบ่มีขาดขาด
อ้อมหอยใส่กะเพราค่ะ
<laughs> พอดีเฮาบ่มีอัน ผักหยังเกาะ น่ะ
อืม
ลืมซื้อมาแล้ว
อือหือ
ผักเน่าผักผักอีเลิศผักอีตูเนาะ
ผู้ใดเคยกินได้ออมหอยใส่กะเพรานะ
ใส่กะเพราแทนมันก็ได้
โอเคโป้งวันนี้
จะปรุงแม่จะนั่งทางนั้นน่ะ
ไปเตรียมกินข้าว
โอ้ยเอาถ้วยมาซะนะ มาพี่น้องออมหอยสาวมินตาสูตรสาวมินตาเองนะจ๊ะปะโถหอม มีออมหอยแล้วก็มีทอดปลาแล้วก็แกงหมักถั่วนะจ๊ะมาเด้อมากินข้าวน้ำกันเด้อจ้ามากินข้าวกับสาวลาวนะจ๊ะ
อืมหอยกับมิ้นตา
อืม แซ่บหลาย
อืม หนึ่งหลายมือเบิร์กินข้าว
<laughs>
เริ่มเริ่มแล้วเมื่อเขากินข้าว
อืม
อันนี้ตั้งแต่มือข่อยกลับมาข่อย
อร่อยมากเลย
กินข้าว กินข้าวสองคน เมื่อกินสองคนมันไม่ฝากว่าสิพ่ออย่างนั้น อยู่คนเดียวกินข้าวคนเดียว
<laughs>
ที่จริงข่อยนั่งอยู่ข้างหลังแล้วก็บ่ทายข่อย
บ่นะแตงโมบ่ได้อยู่นี่
เอามาทันตื่น <laughs> มัน
อืมหอยแซ่บ
ค่อยกินหอยกับข้าวบ่เป็น อืม ฉันไม่ได้กินเล่น ปลาทอดทอดปลามันสิแซ่บคือหอยย่างบ่ มันเดินเท้าปิ้งอ่ะประมาณนั้น
มัน
อยู่น้ำนะ เมื่อกวางมาก
อืม
ไว้ตรงกลางสิเธอ ดูดอย่างเดียว
อืม มักดูด
อืมหอยไข่
มักดูดหอย อืม อ่าแซ่บหลาย เสียดายแต่มันน้อย ถ้ามันใหญ่นะให้ก็
มันหน่อยหรือมันน้อย
มันน้อย มันน้อย
มันตัวเล็กนี่เหรอ
อืม
เก็บเองนะ
เก็บมือใส่เอาไปบ่มึง
ตามภูมิ หูมองไป
ไปบ่
หูมองไป ไปเขาก็ไปบ่ได้แล้วเขาบ่มีเหือ เขาก็เลยขึ้นเหือไป
ขี่เรือติ
อืม เขาล่องเรือไปนะ
หมาน้อยเฮาละ
ใช้มือมันแซ่บ
หึ
ใช้มือแซ่บ
ใช้มือแซ่บ
อีสานเขาใส่มือบ่แม่นเหรอ แม่นบ่
ใส่มือเลยแซ่บอ่ะ
คนอีสาน อืม ขอชิมหอยหน่อยนะขอชิมหอยเนี่ย
อืม หอยอะ
อืม ใช่ไหมล่ะ เนาะ
ติดใจเขาแล้วบ่เนี่ย <laughs>
แกงหอยใส่กะเพราอ้อมหอยใส่กะเพรา
มันก็แซ่บอยู่เด้ เพราะว่าเราบ่มีเด้เรามีหยังเราก็ใส่หยังเนาะ หอมอยู่เด้
อืม ได้อยู่นะ
อืมบางอันก็ดูดบ่ออก
อันนี้ป่ายังวะ
ปลาขาว
อันนี้น่ะ สองต้นนี่บ่แม่น แม่นปลาข้าวสองต้น
บ่รู้
เบิ่งก็สิไปละ
ไปแล้ว
เออมันตายไปแล้วมันกินข้าวผู้เดียวแล้วบัดนี้
ส่วนผู้บ่าวมากินน้ำต่อ
มันเป็นผู้บ่าว โสดค่ะ อันใช่นะมื้ออื่นนะ มันหาคนยังสำเร็จละ
อืม
กินข้าวกันเลือก
เอามือจั่งแซ่บคือว่าเนาะ
มื้อเขาก็อยู่แบบอยู่ผู้เดียวมัน อยู่คนเดียวอยู่แล้ว น่าเบื่อจังเลย
หลานสองคนเด้อ
อือสองที่ สองที่เขาไปอยู่ สองที่ไหนเขาอยู่ผู้เดียวอีกแล้วอ้าชีวิตกู
ชีวิตอยู่คนเดียว
อืม
หอยนี่บ่ตายบ่ ฮะ
อืม เอาเอาข้าวให้แม่กินเนี่ย อีหวกแกก็กินว่ะ
กิน มีอยู่บ่ ฮะ มีอยู่บ่
อืม ไปสอน
มึงบ่กิน แซ่บกว่า
ใครเจ้ากินวะ
มึงบ่กิน
มันหนาไปเอาใคร เอาใครเอาอีหวก อืม อืม
มันน้อยเกินบ่มีกิน
ดูบ่ออก
อ้าว สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะการกินข้าวคลิปมันจะยาวๆจวดๆหน่อยเนาะ มื้ออื่น เป็นมื้อเดินทางแล้วเนาะที่หลายคนที่เขาเจ้าถามว่าเออ
นะคะพ่อใหญ่สำนึกแต่มัน
มินตาคือบ่เห็นมาบ่กลับเมืองไทยแล้วบ่ เฒ่าอ่าเพิ่นว่าอิหยังเกาะมีคอมเมนต์หนึ่งเฒ่าไทยสิน้ำตาไหลแล้วว่าซั่นนี่ <laughs>
มันดูบ่ออก
ที่จริง <laughs> ก็คือมินตาอยู่นี่ มินตารอเอาบัตร เอ ที เอ็ม ของลูกสาวเนาะ ก็ไปเอามาเรียบร้อยแล้ว แต่มีมีแต่ว่าฝากไปให้ลูกเนาะ
โอเค
<laughs> ถ้าผู้ใดเข้ามาเบิ่งใหม่ก็ฝากฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามในเด้อเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวมินตาเนาะอ่ะมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้พ้อกันคลิปหน้าเจอกันคลิปใหม่แม่ใหญ่โมกำลังกินอยู่แซ่บๆจวดๆเนาะอ่ะมื้อนี้สบายดี